บัดนี้ไผไปช่วยแล้วบัดนี้เจ้าบ่ไปล่ะ
เราเอาคนลาว
โอ้คนลาวคือกันห่วยบ่เอาคนลาวสิเอาคนไทยบ่ <laughs> ได้เงินจักแสนมาให้แม่นะจื้ออยู่บ่ได้เงินจักแสน
มื้อหนึ่งก็สองแสน
โอ้มื้อหนึ่งสองแสนจะไปเฮ็ดน้ำเพิ่นจักมื้อบัดน่ะ
สองมื้อ
สองมื้อได้เท่าใด
ได้
เจ้าไปใส่จักกีบ
ใช้
ใส่จักกีบ
ใช้ก็สามพัน
โอ้สิบสามพันก็หันให้แม่เบิดอืมเนาะไผมาซะแม่นบ่แม่น่ะ คือเสียงโปดโปะแท้ว้าโธ่โอ้มาแต่ในเมืองว่าซั่น
โดย
โอ
ไปก็ไป้แล้วเพิ่นอ่าสบาย
แต่ไปเยี่ยมไผในเมืองน่ะ
บ่ได้เยี่ยมไผ
ตั้งไปนี่
ตั้งไปนี่แหละ
โอ้บอกสุโบว่าบอกญานี่เด้อฮอดยามไผยามพื้นบ่มีใดมีแต่ไปเที่ยวไปนั่นวะ
ไปดีหลักสิบเอ็ดนี่หลักหลังบอล
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปาดุงเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซสนวนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่ะวันนี้ก็เปิดภาพมาพี่ละพี่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซ่านตวหน้าเฮือนทางน้องสมบูรณ์น้องหลอดคือเก่าคือเดิมเนาะอ่ะวันนี้ก็ว่าสิเข้ามาโอมาลมด้วยว่าดินอ่านำยาน้องสมโอเพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเงียบเงียบพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าปิดประตูจะง้อมอยู่เนาะหรือว่าทางน้องๆเพิ่นอ่าเข้าโรงเรียนบ่เนาะเพราะว่าตอนนี้มันก็สิบเอ็ด สิบสองโมงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเป็นช่วงอ่าเวลาเลิกลาขึ้นมาจากโรงเรียนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดเนาะทางสนองก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะว่าไผอยู่เฮือนอยู่ซ่านพ่อพี่น้องเอ้ยโดยอ่าพี่พี่น้องเอ้ยมะฮุงเนาะเต็มต้นอ่าบ้านน้องสมโอพี่พี่น้องเนาะอ่าจากไผอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่พี่น้องเอ้ยเนาะทางสนองก็สิเข้าไปส่องๆมันก่อนเนาะอืมพวกต้นไม้ดอกไม้แล้วพี่พี่น้องเอ้ยเออตัวเนาะเห็นแต่ทางเอาเพิ่นนั่งบ้านนี่อ่ะสบายดีโดยพี่มานั่งพี่เฮ็ดหยังนะคือแอบแอบซ่อนซ่อนแฮะย่านบ่ย่านข่อยบ่โอ้มีหยังอ่ะนะ
โอเค
ดอกแคอืมปิดมายังมาลวกกินอืมเดี๋ยวไรบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนเพิ่นบ่มารับบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ปวดปวดขา
หึ
ปวดขา
เพิ่นเพิ่นท่า
บ่
อิหยังซะเพิ่นบ่มีเวียกให้เฮ็ด
มีอยู่
โอ้ แต่เป็นอะไรปวดขาโอ้ปวดขาเวียนเวียนหัว โอ้กินยาแล้วบ่
จัง
อืมไปใช้เบิดซะลูกๆหลานๆไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียน
แม่ได้ซะ
แม่ไป อั่น ไปไส
หึ
ไปในเมือง
ไปในเมือง เราไปยังอีกอะนะ ไปหากินบ่ ไปหากินเดี้ยงหรือว่าแนวใด ไปเวียกแล้ว
โดย
อืมแล้วบอกอยู่บ่ว่าเราไป
บอก
เออบอกว่าแนวใด อยู่เฮือนเด้อเออล็อกกุญแจไว้เรียบร้อย โอ้มื้อนี้บ่ล็อกประตูหัวเนาะ
ล็อกไขให้
เอ้าเจ้าคือเห็นน่ะนะ
ไขให้นักนักเรียนเด้
โอ้นึกว่าเห็นข่อยมาแล้วเจ้าไข่ แต่บัดนี้น่ะลูกหลานน่ะไปโรงเรียนแล้ว
โดย
อ่าเตอคือไปอันนั้นแหละคือไปไวแท้สิบสองโมงเนาะน้องไป
กินข้าวแล้วก็ไปโลด
เออเพิ่นเห็นอยู่บ่ว่าข่อยมา
บ่
บ่เห็น อืม แต่บัดนี้น่ะแม่นั่นไปนี่ไผมาหาบเอาไปนะ
ต้องไป อั่น สามล้อ
สามล้อ
สามล้อตลาด
ซาเล้งหั่นบ่
บ่
สามล้อแบบใด
เพิ่นไปลัดสามล้ออยู่พู้น
โอ้เราลงสวรรค์เว้าง่าย ไปหาลูกชายบ่
มันก็บ่รู้
บ่ฮู้อีกโอ้อ้าวนี่ก็บ่ฮู้หยัง เอาละมามื้อนั้นเด้ซะ เป็นได้ไร เราถามหลานอยู่บ่ หึ ถามอยู่บ่หลาน
อือ ยังบ่ถาม
มันยังบ่ได้ถามหลานก็บ่ได้บอก อืม กินข้าวกับหยังซะนี่
กินข้าวกับ อือ คั่ว
ขั่วหยังขั่วหมู
คั่ว คั่วผัก
ขั่วผัก ไผเฮ็ดให้กินนะ ป้าคือจุใกล้แท้ไผน่ะ บ่ย้านมันเกิดนั่นบ่นี่น่ะกระเตะเนาะใกล้ครับ จุพี่ใครอยู่นี่ อืมกินขั่วผักหลานก็กินขั่วผักแล้วก็ไป อืม โอ้ช่วงนี้ยังเฮ็ดงานบ่ได้ บ่แม่นบ่เคยออกกำลังกายบ่ ก็เลยสิปวดแข้งปวดขา มันธรรมดาได้แบบว่าเราอยู่ อยู่เหิงแต่บัดนี้อยู่ๆก็ออกไปเฮ็ดเวียกมันก็ เจ็บแข้งเจ็บขาปวดตนปวดโตธรรมดา ถ้าเราชินพู้นแหล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆนะแบบเราก้มลำไร่ลำนาเนี่ยเคยไปเฮ็ดอยู่บ่ลำนา
เคย
อ่าแล้วมันเจ็บเจ็บบ่เอว บ่โอ้มันแตกต่างกันซะงานหนักบ่
หึ
งานหนักบ่จะไป
นะ
หนัก อืมเฮ็ดหยังอะนะ
คนใหม่
ขนไม้ขึ้นรถ โอ้ ผู้เก่าหันมาเอาเนาะ อืม
ไม่ไม่ ไม่คอนี่นะเออไม่จำไม่ได้
โอ้ไม้คอน
หักไม้
โอ้ซับ
หักไม้
ซำนี้หาเก็บไม้เก็บหยัง
อืม
อืม แล้วรุดอ่าดินไม้เทไม้แล้วสิเฮ็ดหยังนะ
ไปปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย สิเอาเจ้าว่าไปปลูกอันนี้
ปลูกอ้อยหมักโม่
ฮะ
ไปปลูกอ้อยแน่หมักโม่แน่บ่
ปลูกอ้อยหมักโมแน่ โอ้
อ้อมหัวอยู่
อ้อมหัวอยู่ บัดนี้ไผไปซอยแล้วบัดนี้เจ้าบ่ไปละ
เราคนลาว
โอ้คนลาวคือกันห่วยบ่เอาคนลาวสิเอาคนไทยบ่ <laughs> เออก็เอาคนลาวคือกันนี่แหล้ว แม่มาเมื่อนั้นได้ยังมากินเนี่ย
ได้ ได้แต่ผักกะหล่ำแล้วก็
กะหล่ำปีนี้
เฮ้ย
อืม ค่ำตะบ่ละมามื้อนะ
อืมความไปได้
จักโมง
จำนี่แหละ เที่ยง
จำนี้ เที่ยง แม่นบ่จำบ่ได้ไปจักอาวนี่ บ่แม่นนะเที่ยงนี่ ข่อยมาก็เที่ยงบ่แม่นบ่ ทางน้องๆเพิ่นเข้าโรงเรียนได้หมดแล้วเนาะ อืม บัดนี้ไปอีก ไปซื่อๆบ่ได้มีของค้าของขายบ่ โอ้ นี่นะอาจสิไปเวียกแล้วเนาะ หรือว่าเราไปเล่นนั่นสำมะโนครัวบ่ใบโยกย้ายบ่
บ่
บ่แม่นอีก อืม ปกตินี่แม่ย่าไปไสนี่ส่วนมากเราบ่อยากเว้าให้ฟังบ่ โอ้มีแต่ไปโลด อืม บ่แจ้งอีกเนาะบ่ไปนี่ไปหั้นเนาะ อืม ชวนอาวกับหลานบ่ฮู้หยัง วันนี้รอบบ่ายๆเพิ่นแล้วล่ะสิมาอีกเนาะนี่ก็บ่ายโมงแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาถามเพิ่น บ่พ้อเพิ่นมานี่ หลานก็ไปเรียน อืม บัดนี้ถ้าเช้าเพิ่นบ่สิไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นน่ะ
โดย
อืมจักมื้อใด เพิ่นมารับเพิ่นมาส่งแล้วว่ะ โอ้ก็ง่ายอยู่ได้ใครอยู่ได้เนาะ ใครกลัวว่าอันเจ้าอันไปหาเวียกทางอื่นได้นี่ เพิ่นมารับมาส่งได้เงินจักแสนมาให้แม่น่ะ จื้ออยู่บ่ได้เงินจักแสน
มื้อหนึ่งก็สองแสน
โอ้มื้อหนึ่งสองแสนจะไปเฮ็ดน้ำเพิ่นจักมื้อบัดน่ะ
สองมื้อ
สองมื้อได้เท่าใด
ได้ได้สี่
โอ้สี่แสน ให้แม่เก็บเบิดบ่ อืมเจ้าไปใส่จักกีบ
ใช้
ใส่จักกีบ
ใช้ตัวน่ะ สองพัน
โอ้สิบสามพัน ก็หันให้แม่เบิด อืม ซุมื้อนี่กินหยังซุมื้อนี่เสริมกำลัง
บ่ได้กินหยัง
บ่ได้กินหยังโอ้กาแฟบ่ได้กินบ่
กาแฟ
กินบ่
กินอยู่
โอ้กินอยู่ ยาสูบ
ก็สูบสูบอยู่
สูบอยู่ สูบหลายบ่มื้อหนึ่ง มื้อมื้อจะกอก
กอกเดียว
กอกเดียวเบิดมื้อ กุ้มมื้อเนาะไผมาซะ แม่นบ่แม่น่ะ คือเสียงโปดโปะแท้ แม่นบ่เบิ่งดูส่องเบิ่งดู <laughs> เอ้ยน้องเอ้ยเนาะ ได้ยินเสียงรถเพิ่นออกไปเบิ่งเลยบัดนี้ เพราะว่าทางสนวนก็ยืนอยู่หั่นแหล้วเนาะก็เห็นทางอ่าวเพิ่นแอบๆฮะ มาแล้วโอ้ เอาเอา เออโถโอ้ มาแต่ไสอีกเด้เนาะ มีแต่ไปเที่ยวแท้เนาะยายนี่เนาะ โอน อาโถ อืม
อ่าสบายดี
โดยสบายดี พายายไปเที่ยว
ว่าแต่ในเมือง บ่ได้เพื่อนแล้วบ่ได้กลับเลยแล้ว
อืม
เออเอาไปไป
ว้าโธ่โอ้ มาแต่ในเมืองว่าซั่น
โดย
โอ
ไปก็ไป้น้ำเพิ่นอ่าสบาย
แต่งตัวดูดีเด้อน่ะเนาะ
โดย
โดย
ไปทางประตู
โอ้งามงามผู้ทางสาวไร่เนาะ โดยมานำกัน สาธุถ้าบ้านในเมืองก็อยากต้อนคือกันแล้วมีหยังมาในเมืองนี่ มีของดีบ่
ได้
ได้ของฝากของต้อนบ่
อืมอืมของผักของต้อนบ่
ได้พักได้มืออื้อได้กรู
ไปเยี่ยมไผในเมืองน่ะ
บ่ได้เยี่ยมไผ
ตั้งไปนี่
ตั้งไปนี่แหละ
โอ้
เพิ่นเพิ่นสาวลองพาไปอัน ยังเพิ่นไปลงเขา อันนี้หันแมงเมา
อืม แมงเมาเอาแมงเมายามนี่ก็มีซะบ่
โดย โดย
เพศแห้งคักแท้
เนี่ย
ไผเอาให้อะนะ
หืม
หมู่
อะไรอันนี้
หมู่บ่
ซื้อซื้อได้
โอ
แมง้เมานั่นเด
ซื้อเอา
้
แมงเมา
โอ้ยเนาะเมื่อยเด้
ทำไมแมงเมาอันว่ามาตอมไฟได้ดิ
เอา กันน้อยกันน้อยหิวไปตลาดอ้าวก็เจ้าว่าไม่นั่งอันนี้หรอ
โอ้ย เขาเอิ้นว่าควันน่ะน่ะน่ะซื้อควันมาจูดอ่ะนะ
บ่
บ่แม่นแมงเมา <laughs> อิหยังอะนะ
เอาหมอนน้องเขา
โอ้จักหน่วยฮะ
เดียว
หน่วยเดียว
ของกิน
โอ้
อันนี้แหละ
โห
มากิน
ต้มเสาไรเอ้ย
<laughs>
ผักท้องบ่
<laughs> ฝากท้องมื้อนี้
ว่าแล้วข่อยว่าเนาะ
<laughs> โย่ <laughs> ปู่อ้าวก็บ่จักหยังบ่าแม่ไปใส่
ไปไปน้ำ
ไปแต่ละเทื่อบ่ได้บอกลูกบอกหลานบ่
บ่ได้บ่ได้บอก บ่ไม่แต่ว่าไปตลาดเออเช้านี่บ่ได้บอก
โอ้บ่แม่นไปหาผู้ว่าซำน้อยไปจักดอกอันนี้ก็ได้เนาะ
<laughs> ไปกับคนสิซ่านี่รถเพิ่นเพรถเพิ่นตีนหัว จอด
เป็นได้ไปทุกเทื่อนี่มีแต่นัดกับเพิ่นบ่
อันเช้านี่เขาน้อยว่าสิไปผู้เดียวพอดีเห็นเพิ่น
อืม
เพิ่นเลยพาไปจ้ะ
โอ้เนาะคือจิกคือจีนได้ย่าน้องสบู่บาดนี่
บ่ โอ้ยขอบใจละลายสาขาหยอกกิน
อ้าวหั่นน่ะ เห็นปลักแขนั่นมากระตุ้มนะแฮงคือบาดนี่หั่นน่ะ
แต่ตะกี้ว่าสิซื้อตัวนี้แน่โอ้ยมีแหละซื้ออยู่ห้างเนี่ย
แปลกบ่
โดย
อืม ถือว่าอาม่าอาม่าแล้วว่าเนาะเออ เออชื่อของกินของอยู่
โดย
บัดมื้อนั้นไปหยังซะมื้อน่ะ
ใช้ไปกินแกงหน่อไม้
โอ้โห คือไปกินไก่แท้
<laughs> อยู่ ไปคบหมู่เด้ชงเซียวผู้นั้นเด้ผู้นั้นก็ได้
อ
ผู้น้อยก็อืยากไปแน่แล้วเนาะ
ม บ่แล้วอยู่บนเก่ามันเบื่อ
โดยไปก่อนว่ะ
อ่า คือเห็นต้มหน่อไม้อยู่มื้อนั้นว่ะ
ไปว่ะ ต้มอยู่เพิ่นชวนไปแล้วเอาไปก็ไปว่ะตั้งปลาลินว่ะ
อืม ต้องไปลิ้นไปหัว
โดย
โอ
แต่ละมือก็โคเชียน้ำมันนี่แหละน้ำเดินแหละเป็นหยาเป็นยกแหละ
้ อืม ก็เลยบ่ไหวแล้วเนาะไปเที่ยวก่อน
ไปก่อนว่ะหมูพาไปไปแล้วว่ะ
อืม
อืมใครเก่าบ่มีผู้ชวนว่ะ
บ่ได้เอาน้ำมันให้เพิ่นบ่เพิ่นชวนไปเที่ยว
ให้น้ำมันโยลิตรนึง
อืม
ให้เพิ่นนะ
เป็นจั่งใดหลานผากโบกอยู่บ่
ว่าจังได
เอ้าผากคำนำหลานอยู่หลานบ่ได้บอกติซะ
บอกอยู่
โอ้ แม่ย่าชมโอนี่โอ้ยเนาะได้รับติปแล้วมีแต่ไปดิ้นไปเที่ยวเนาะว่ะ
<laughs> ไปก็บ่ได้เสียหยังผักหอมนี่เก็บเอาได้อันนี้ผักหอมนี่
อืม โอ้เก็บเอาเก็บนำทาง
เพราะเขาเจ้า บ่แล้วเขาเจ้าถิ่มเด้
อืม
หอยเอาก็น่าว่าเสียดาย
อืม
แม่ค้าเขาแบบเขา
นั่นแหละ
โอ
เอาออกไปแสดงบ้อกงามหั้นนะ
เออกินบ่ได้ได้ประจัก
แม่น โดย บ่ได้อยู่
ได้อยู่
เขาเจ้าเปลี่ยนนี่เด้ โอ้ยเอาก็น่าว่ะ
อืม เอามากินกับหยังอะนะ
ไว้ไว้มีหยังกินกินแล้ว
เออ
อื้อหืออันนี้
เห็นว่าบ่มีตู้เย็นเนาะยามมันเสีย
เพิ่นมักอันนี้ อันนี้มาแกงใส่อันนี้
อะกระดูกหยังซะกระดูกหมู
กระดูกหมู
อือหือแล้วก็มักอึ
สามพันโดย
มันยังแบ่งกันบ่มักอึน่ะ
อันเขาเจ้าพาเครื่องเลย
ผ่าขายบ่
เขาเจ้าพาขายเลย
เอ้ายิ้มเท่าไรน่ะเฮ็ดไปน่ะ
เพราะว่า เขาเจ้าเห็ดสิบพัน
อืม เออสร้างว่า
ตอนนี้แหละ
<laughs> เป็นแบบนี้ก็เป็นเนาะ
<laughs> ถ้า โดยคือดูตลาดใหญ่หั่นบริยากดอกแบบนี้ฮะเครื่องแบบว่าบริเป็นหน่วยอยู่ในนี้เห็นเป็นหน่วยเลยเขาเจ้าขาย
อืม อืมปกติก็เป็นหน่วยแล้วก็เฮ็ดอันย่อยแบบใส่แกงหน่อไม้หั้นเด้
แม่น แม่น
เออ
อันนี้บ่มีอยู่เตีย
เออใช้ของฝากของต้อนลูกชาย
เฮ้อบ่มีเดี๋ยว
ใช้ โอ้ของหลานเด้บัดนี้
เดี๋ยวเท่านี้แหละ ของร้านบ่มี
โอ้บ่มี
ตะกี้มาคบกันมันตัวนี้
อืมกาแฟบ่น่ะ
ปันกันหมด โดย
กินบ่สมโอกะ
<laughs> กิน
โอ้ใครเราบ่เป็นหยังเนาะ
เป็นนมเขาเป็นนมปนอันนี้นะโอนตีนเด้
แต่ว่าหัวใจเต้นเด้งดึงเด้งดึง อันนี้ปลานี่
โดย
ปลานิล
โดย
จักโตน่ะคือได้โตแท้
จักเลย
เท่าไหร่น่ะจักโล
ที่หมองช่องโลน
อืม เอามาคั่วแล้วตากแห้งบ่ได้เฮ็ดหยัง
โดยโอเคตักแน่
อืมคือบ่หมกบ่หยังเอา แบบหมกแบบหยังนี่
บริเหตุก็คือเอาหมอ
หากินบ่ทันแล้วก็เสียตัวนั้นเนาะ
โดย
เออ
ตัวนี้เขาชื่อน้ำกรดมาใส่เลย
อืม
ใส่โฟม
อืม
โฟมกับไก่เจาะกับบ่จะทนไปไหน
แล้วบาดบ่มีตู้เย็นสำรองซ้ำบาด
ไก่เจาะเด้
อืม
ทั้งพามันก็เขาต้องเอาทงยางนี่ใส่สะก่อนปกลงแล้วจัง เอาพามันใส่แล้วก็อัน เอาขกเต็งแนวหนักๆมันจังบ่ผิว
อืม
ก็จะมันก็ผิวแล้วไก่เจาะหินเจาะห้อยหมดอ่ะ
มื้อนั้นตั้งไปกี่แกงหน่อไม้แล้วก็มา
โดย
โอ้ เว้าง่ายๆก็แบบว่า หมู่ชวนน่ะบัดหาวไปนำหมู่ซะเนาะอืม
โดย ก็ได้กกล้วยสามกก
อืม
กกล้วยห่อข้าวต้มมาแหละมาปลูก
อืมเอามาปลูกปลูกใส่บัดนี้ทางใดบัด
โดย พวกแรกทางบนข้างอันอันนั้นแหละ
อืมมันสิงามอยู่บ่ล่ะ
พอได้ งามอยู่ที่เห็นกระเจ้าจักแรกเลยเห็นของเงินระดับพ้าจะไม่จักงาม
อืม อืม
ตัวชูตัวโฉอยู่หมากมันจะอ่อน
หมากมันบ่
โดย
โยบ่
ขอน้ำเพิ่นต้นมัน
อืม
มาปลูกต้นกล้วยทานีเฮาลายแล้วเอามากล้วยกินหมากเอาแน่วะ
อืม
มาปลูก ขยายออกก็ห้างก็ได้กกหนึ่ง กล้วยกินหมากนะ กล้วยเฮาก็ต้ม
บอกสิบ่ว่าบอกย่านี่เด้อฮอดยามไผยามพื้นบ่มีใดมีแต่ไปเที่ยวไปอันนั่นว่ะ
โดย ไปนี่หลักสิบเอ็ดนี่ลัก
อืมไปหาดินแถวใกล้แล้วก็มา
ท่านท่านเด็กๆอยู่วะ
บ่ได้เฮามาบ่พอส่ำใดบ่เห็น
เขาไปไวมาไว เด็กน้อยสมัย
อืม ไปเสสิบเอ็ด สิบสองโมงบ่หาบ่ทันซ้ำ
นั่นแหละ
ไปไวดีว่ะเพิ่นนี่
ไปเผาไปเลย
พาไปดินน้ำมงน้ำโคบ่
เออ
อืม จักเลสะแบบนั้น
มันนี่ปึ้มก็บ่ถือเดี๋ยวมันถือปะอยู่โรงเรียนจะนอนมันเชียร์เพิ่นเช็ดอะไรอีก
เอาไปอันนั้นอยู่บ่น่ะปึ้มน่ะให้มันครบอยู่บ่เก้าหัวเพิ่น
ครบโยครบ
อืมเดี๋ยวเพิ่นก็เรียนทุกวิชาอยู่
ทุกแต่ว่ากวดเบิ่งช่วงหนึ่งบริเวณโคหัวตัวขนอยบอกว่า หัวได้ชูสิเขียนสิเขียนชูจังเอาไป
อืม
ตัวได้ชูโบเขียนเลยชูเมียนมันนัก
อืม
ภายนักตัวโชดตัวโชดภายตั้งแต่ปื้มขนอย เพิ่นมาเฮือนเพิ่นขี้ข้านนักภายปื้มเด็กขนอยว่าในนี่แหละ
อืม อืม ก็เลยบ่ให้เอาไปหลาย
ก็ถือไปหมดนะ
อืมตุ้มม่านตุ้มหยังเพิ่นได้สบ่ได้มีบ่
มีอยู่นะว่า
เสาในครูบ่ในวันนี้เลย
จักก็บ่จักนำเขาเห็นเขาอ่านอยู่
อืม
บางเทื่อก็ลืมอยู่โรงเรียนก็บ่ได้อ่านบัด
อืม
บางเทื่อก็ให้หมอนี่อ่าน หมอนี่อ่านผัด บ่แม่นหมอนี่เรียนหมอนี่อ่าน
อืม เอา
หมอนี่ก็อ่านแล้วบาบาบได้ให้เขาอ่านเขาบ่เป็นจังบอก ใครก็หมอนี่อ่านหนังสือเรียน
อืมสอนหลานแม่นบ่
แม่น
โอ้เราก็เก่งเนาะ
ปสามได้ปสามก็บ่จบซ้ำ
อืม
โรงเรียนตะกี้นะ
เราก็เก่งอยู่ซะ สอนลูกสอนหลานได้
เขาออกย้อนความทุกข์ความยากแหละเรียนตะกี้ก็ได้บ่ได้เสียเงินน่ะนะตะกี้
อืม อ่าบ่ได้เสียเงินคือแบบนี้เดี๋ยวนี้น่ะเสียเงิน
แม่น เดี๋ยวนี้เสียเงิน
อืมแต่เฮียเสียเงิน
โดย เสียหมด
ก็แล้วเรียบร้อยแล้วค่าเถาะค่าเทอมเพิ่นเนาะ อืม
เท่านั้นเอาผักอีตูนะ โอ้ยคือว่าเอาอีกผู้บักหลายๆหนึ่งหลังสวนผู้
โอ้ไปอีตู้
มักมักทั่วกระดอกแล้วก็หล่นหมดบัดนี้
อืมบ่เป็นหมากบ่
บ่มันหล่นเป็นอยู่หักแต่ว่าหากเอาความกำลังเป็นเขาแหว
อืม
แต่ว่ามันบ่เป็นหลายคือมันดอกออกมา
อืม
มันหล่น หมดอันนี้ใส่เลย ปุ๋ยตกหมดปุ๋ยโดยปุ๋ยก็ได้หลาย
บ่ได้ใส่แล้ว ปุ๋ยก็บ่มี
โดย
อืม
ใส่ หมดหมดก็ไปเยอะเงาบกฮงบัดนี้ไปใส่เงาบกฮง หมดซะบัดนี้ฝนตกเท่งเท่งใส่ หมดแดงไผ่นะ
ถือบ่หลายแสนแต่บ่ได้มื้อนี้เนาะของกินของอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย ซื้อมาเมียนเอาไปเลยซื้อมาเมียน
นานๆผู้ใดสิไปอีกบ่บ่
โดย
อืม
เพิ่นไปลงเขาเพิ่นเด้ ลงไปทะลอง
อืม ลงข่าวแล้วก็ไปน้ำเพิ่นเพิ่นชวน
โดยเพิ่นชวนไป
ค่ารถบ่ได้จ้าง
โดย
<laughs> อ้ายพาไปฟรี เมียเราก็ไปนำตลอดเนาะ
ไปนำคำโบเขาเมียบ่ไปก็ขาน้อยก็บ่กล้าไปคือกันแล้ว
อืม
เจ้าน้อย
ย้านหยังน่ะ
ย่ายย่านเออเจ้าน้อยก็เออเนาะแน่น่ะนี่ <laughs> ขาน้อยก็บ่มักได้แน่น่ะ
โอ้
<laughs> กระใจ
เราก็สินั่นอยู่บ
ห้อย่ มันเว้าบ่ได้เนาะบางเทื่อหมู่ยันเมียหมู่ตีราคา
โอ้ย้านเพิ่นคิดเอ
แม่น
อ แต่เราบ่เป็นแบบนั้นดอกเนาะเออย้านเพิ่นคิดไปทางนั้น
โดย ย่าน แต่เมื่อลินเฮือนเราเราจะมาส่งผู้เดียวก็บ่ให้มาอีกหลานเราอีกลูกเราอีกมานำนะ
อืมๆ อืม อ
เป็นไดื้นั้น
มอืมๆ
อืม
ก็ธรรมดาแหล้วว่าเนาะเพิ่นมีครอบมีครัวมีลูกมีเมียเราไปจุ่มสี่จุ่มห้าก็บ่ได้
แม่น แต่ว่าคือเขาน้อยเนาะเขาบ่มีลูกมีผัวก็บ่ได้คิดแนวนั้น
เออ อืม
คำคิดแนวนั้นแหละเอาแต่ล้นแล้ว
โยธรรมดาแหละ
<laughs>
อยู่นำลูกนำหลานได้ดีแล้ว
โดย
อืม คือว่าหั้นแหละยามมีเราก็เก็บไว้เงินคำก็ได้
โดย
เอาไว้ในยามจำเป็นหรือใช้จ่ายบัดฮอดมื้อฮอดยามเพิ่นเก็บเพิ่นหยังเราก็ให้เพิ่นโลด
โดย
อันนี้ก็คืออ่า เรื่องไผเรื่องพื้นเนาะ
โดย
อืมบ่แม่นว่าเราสิได้มาอยู่ตลอด คือมื้อนั้นก็มีข่าวดีเข้ามาแม่นบ่
โดย
อืม ในห้าแสนซาวว่าส้มโอว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้เออ
โดย
แล้วเราก็บ่ให้คิดว่าเออเราสิได้มาตลอดก็บางทีเพิ่นให้เราครั้งเดียวไปเลยก็มี
โดย
เออขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่
แต่อันเพิ่นว่าเห็นเนาะแม่แม่โอเห็นเพิ่นเลยอ้าวเห็น
อืม
ได้เงินได้เงินได้เนาะได้แตะเขาได้เงินได้แน่ว่านี่
อืม
ได้ห้าล้านเจ้โอ้ได้ห้าล้านยืมแล้วล่ะอันแสนหนึ่งเพิ่นว่า
<laughs> โอ้เพิ่นเว้าหยอกบ่
ได้ห้าแสนโดยได้ห้าแสนเตงว่าเออเห็นอยู่ในคลิปว่าอ้าว
อืม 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 มันคิดบ่เท่แหล้วเนาะมันอืมเท่เป็นคนเหมาะไปพี่น้องเอ้ย
โดย
เออก็คือเว้าหั้นแหละก็ให้ประหยัดประหยัดแนวจำเป็นเราก็จั่งใช้จ่าย
โดย
แนวบ่จำเป็นเราก็บ่ไปฟุ่มเฟือยคือเว้าหั้นแหละ บัดลูกหลานนี่เด้บัดนี้
ไว้ร้านก็โอ้ยคักโพดร้าน
ใช้จ่าย อืม เข้าโรงร่ำโรงเรียน
สิบ่ให้เอาไปมาบ่ให้ขาดจังซี่ได้บ่ให้ขาด
อืม
ให้สิบก็หมดสิบให้ห้าก็หมดห้า
อืม
คนละคนได้อันห้านะ
อืม
หมดเกลี้ยงตับ มาเฮือนหิว หิวแล้วกินเขาคือหิวนี่เองวะ
เออ ใส่ชุดนี้คือจิกคือจีนยำเรา <laughs> ใส่ปลักแขนมาแฮงคือบัดน่ะเอามาเอามาว่ะ
กี่โอใช้โอบ่ใช้บัดนี้กี่ก็ต้องชุบจะแขนวานนี้ใส่เลย
อืม เอามาแต่ไสเลย
โอ้ยไปแต่คนแล้วเขาเอาให้
โอ
เลย้ ให้เพิ่นใส่เพิ่นบ่ใส่บัดนี้
อืมอืม
กี่เลยจะไปใส่ผมมันบ่แม่นแนวใส่ผมได้ว่ะบอกหลานน่ะ
อืม
มันรวมเพิ่นที่เพิ่นจังบ่ใส่
เออก็แม่นเด้อแต่เจ้าใส่ยังดวมหั้นน่ะ
นั่นแหละ
เออๆเอ้าบัดนี้ก็แวะมาดิมาหัวตัวเอ้ยก็เห็นเจ้ามาพอดี
โดย โดย
นั่งอันคุยยืนคุยกับอันอาว จักแนวใดเพิ่นก็ได้
กับขน้อยก็ซื้อปลาแน่มาเฮ็ดปลาแดกคั่วปลาแดกหมดมื้อมื้อ
อืมเฮ็ดปลาแดกแซ่บบ่
แต่ว่าแล้วแซ่บหรือบ่แซ่บมาจมมาเบิ่งดูไอ้น้อยกระปุกหนึงเอามาให้เพิ่นเออในกระโหลงก็ได้
<laughs> อาโต จักแล้วปลาแดกอยู่นี้ศูนย์มันซะ
นั่นแหละ
ซื้อมาแต่ไส
กระโหลงในกระโหลงสีเด้ซื้อน้ำมันจุนะ เจ้าขายแม่น
ปลาหั่นบ่ ถูกบ่
ถือแล้วถ้วย จะวิทหาพัน
อืม
มันหลายเลยเป็นกระสอบ
โอ้ถูกโต่งบ่
สุดโต่งวันนี้ ถ้วยสิบพัน เพิ่นมาได้กลางคืนเพิ่นเลยขายให้ไป
อืม
จักเสียดอะไรขี้ข้านก็บ่ได้เขาหน่อยว่าขี้ข้านได้กลัวเนาะปลาหน่อย
โอ้โผ
นี่
ถังสีมีประโยชน์เนาะ
ยัง โดยเด้
อ้าโธ่
เป็นไรต้องตั้งต้องต้องดังเลยบ่นี่
หอม หอมห่วยๆ
เห็ดน้ำน้ำน้ำดำของมันให้
อื มหอมเนาะเราเฮ็ดเออ
ให้มันออกหมดปั้นออก
น้ำดำมันออกเบิดแล้วเด้
ปั้นออก ตัวนี้อยู่ในกระปุกมันจกออก
คือออกส้มๆหอมๆ
มีกุ้งพร้อมเด้
อืม มีกุ้งน้ำแดงเอาห้อง
เองว่าบ่มีแนวใส่ เจ้าของเราผู้ขายปลาเด้ทางสีเออเนาะมีอะไร
อืม <laughs> คิดบ่ออกเจ้าของเรือนก็ได้
จะใส่ถังสีแล้วต้องเอาถุงยางปิดปากนั่นแหละสังคม
อ่า
โดย
พา
แม่นเด้
อันนี้อัด อัดบ่แน่นอย่าเปิดปูมอัด
บ่เว้าเด้ย้านอันนั้นแหละ
ตัวตัวนั้นหามันปูม
แมงวันหั้นแหละ
นั่นแหละปูมปูมเลยขน่อยเลยตกตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้ตัวดำๆ
อืมๆๆอ่าจังซั่นแหละตู้เอ้ยเนาะมื้อนี้ก็แวะมาว่าสิดินน้ำน้องเพิ่นแหน่เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่เห็นไปโรงเรียนเลย
อืม โดย โดย
จังไดกลับป่าเด้อตู้เด้อ
โดยสบายด
โดยเนาะ
ี
อ่า เอาเนาะพี่น้องเอ้ยบังเอิญเห็นทางย่าน้องส้มโอเพิ่นมาแต่ตลาดตะลีพี่น้องเอ้ยเนาะเลยแนะนำแล้วก็ ดินน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮะจังไดคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่าฝากพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ปาดงเบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ทางสนวนนี่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยว่ามีกำลังใจสู้ต่อเนาะ อาจังไดคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละพ่อพี่น้องเนาะโดยขอกล่าวคำว่าสบายดี